สวัสดีครับพี่น้องครับสดจาก กรุงเทพมหานครนะครับคริสตจักร บ้านสวนนะครับ ก็ข้างล่างเขาเรียนระวีอยู่ตอนนี้ผมก็มาแบ่งปันสั้นๆนะครับเป็น ระวีวาระศึกษาของเราแล้วกันทางออนไลน์นะครับ ตอนนี้ไม่ทราบว่าพี่น้องมาหรือยังนะครับ เดี๋ยวบ่ายนี้นะครับบ่ายสองที่คริสตจักรอากาเป้นะครับโรงเรียนพระคริสตธรรมแบปติสต์สวนภู ถ้าพี่น้องอยู่กรุงเทพนะครับถ้า สะดวกก็ไปร่วมประชุมด้วยกันนะครับ บ่ายสองนะครับ พระคริสตธรรมแบปติสต์สวนภูนะครับ ไปเยี่ยมลูกศิษย์ด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ประชาสัมพันธ์นะครับ รุ่นที่9ผมยังรับสมัครอยู่นะครับรุ่นที่9อย่างพี่น้องที่ทำไม สนใจอยากจะเข้าการอบรม10 เดือน นะครับก็ เข้ามาได้นะครับ อย่างนั้นแต่ต้องบอกพี่น้องนะครับบางคนบอกว่า เรียนพระคัมภีร์ทางออนไลน์ก็ได้โอเคได้ครับได้ระดับหนึ่งครับแต่ อยู่กับเราเนี่ยเราฝึกชีวิตด้วย ที่คุณได้ไม่ได้จากการนู้นนะครับผมไม่ได้บอกว่าอยู่ เรียนพระคัมภีร์แล้วฝึกเองไม่ได้ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่เปิดโอกาสให้นะครับเป็นทางอีกทางหนึ่งที่พี่น้องจะฝึกชีวิตเท่านั้นเอง นะครับ โอเค ในเช้าวันนี้นะครับก็จะแบ่งปันสั้นๆนะครับ นะอยู่ในมาระโกบทที่2ข้อ17มาระโกบทที่2ข้อ17พูดอย่างนี้ครับ พระเยซูคริสต์ตรัสว่า พระองค์เป็นคุณหมอ คนเจ็บต้องการคุณหมอ นะแต่คนสบายไม่ต้องการคุณหมอ พระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกใบนี้ ไม่ใช่มาหาคนที่คิดว่าตัวเองเป็นคนดี แต่มาหาคนเหล่านั้น ที่สำนึกว่าเป็นคนบาปให้พ้นจากความผิดบาปของพวกเขา นี่ก็คือพระคัมภีร์ที่เราจะไขควรในวันนี้ ในพิธีตอนนี้นะครับ จะแบ่งคนเป็น3ประเภทด้วยกัน นะถ้าเรามีโอกาสต่อยอดไขควรเราเห็นว่า พระคัมภีร์ตรงนี้แบ่งคนเป็น3ประเภท ประเภทแรกนะครับ ก็คือคนที่ทำไม คนที่ป่วย ประเภทแรกนี่คือ คนที่ป่วยแต่เขาทำไม แต่เขา ไม่มีทางที่จะช่วยตัวเองได้ คนที่ป่วย แล้วก็ ไม่ใช่ไม่มีหมอแต่เขาไม่ไปหาหมอกับคนป่วยคนประเภทแรกนี่คือคนป่วยที่เขาทำไม เขาไม่ไปหาหมอ ไม่ไปหาหมอไม่ใช่ไม่มีหมอแต่เขาทำไม เขา ไม่ไปหาหมอครับนี่คนป่วยประเภทแรก คนประเภทแรกคือคนป่วยที่คิดว่า หมอก็รักษาเขาไม่ได้ คนป่วยพวกนี้น่าสงสารนะครับ น่าสงสารมาก ซึ่งอยู่ในสังคมมนุษย์โลกตั้งแต่ตกต่ำในบาปนี้เยอะมากคนป่วยเพศนี้ก็คือทำไม ฉันผิดพลาดแล้วฉันบกพร่องแล้วฉันล้มลงแล้ว ไม่มีใครช่วยฉันได้หรอก ฉันก็ก้มหน้ารับกรรมของฉันไป รับเวรรับกรรมของฉันไป นะครับนี่คนประเภทแรกน่าสงสารมากน่าสงสารมากนะคนประเภทนี้เวลาเขาล้มลงเขาอ่อนแอล้มลงในบาป เขาพยายามทำไม จัดการ ด้วยวิธีการของเขาเองโดยไม่กลับหาพระผู้สร้าง นะ ซึ่งคนประเภทแรกเนี่ยพี่น้องสามารถไปใคร่ครวญได้นะครับ ในพระธรรม2โครินธ์บทที่7ข้อ10ถึง11นะจำไว้ว่า2โครินธ์7-11แล้วกัน ไปจำไว้2โครินธ์บทที่7ข้อ10ถึง11นะครับไปดูได้พี่น้องก็เห็นว่าคนประเภทแรกเป็นอย่างนั้น คนประเภทแรกเป็นคนที่ล้มลงอ่อนแอ ล้มลงในความผิดบาปบกพร่อง แต่เขากลับไม่มาหาพระผู้สร้างหาคุณหมอไม่ใช่ไม่มีคุณหมอแต่เขาก็ไม่มาหาคุณหมอ เขาประชดชีวิต เขาทำร้ายตัวเองทำลายชีวิต แล้วก็โอ้โหประชดเต็มไปหมดเลย พี่น้องเห็นคนในสังคมนี้จำนวนมากที่ล้มลงแล้วเขาประชด ไหนๆมันก็ตกบันไดขั้นแรกแล้วก็ตกมันไปถึงขั้นสุดท้ายแล้วกันเป็นอย่างนี้เยอะแยะหมดเลยครับ เต็มไปหมดครับ แล้วพอเขาตกไปเรื่อยตกไปเรื่อยความก้าวร้าวก็เกิดขึ้น ความก้าวร้าวเกิดขึ้น ความใจแข็งกระด้างก็เกิดขึ้นสุดท้ายก็ไปถึงจุดหนึ่งครับ มันชีวิตของฉันนะ มันตัวของฉันมันร่างกายของฉัน ฉันจะเป็นยังไงทำให้ศีรษะบิดาของใครใหญ่ขึ้นหรือเปล่า คุณเห็นคนประเภทแรกเนี่ยประชดชีวิต น่าเศร้านะครับถ้าเวลานี้มีพี่น้องท่านไหนนะครับเป็นคนประเภทแรกก็คือประชดชีวิต ประชดชีวิต ทำไมครับ ไม่กลับมาหาพระผู้สร้างก็หนุนใจท่านนะครับกลับมาเถอะครับอย่าประชดต่อไปเลย ใน2โครินธ์บทที่7ข้อ11ถึง11บอกใน2โครินธ์บทที่7ข้อ10ถึง11พูดว่าอะไร เมื่อมนุษย์เราทำบาป มนุษย์เราทำบาป มนุษย์เราทุกคนทำไมครับ มันตะขิดตะขวงใจแน่นอนไม่มีคนไหนแล้วครับทำบาปแล้วสบายใจ นะเมื่อทำผิดทำบาปล้มลงอ่อนแอ นะครับพระบิดว่าเราก็เกิดความเสียใจทุกคน คือเราไม่น่าทำอย่างนั้นมันมีเสียงฟ้องในใจว่าเราไม่น่าทำอย่างนั้น และเมื่อได้ยินเสียงฟ้องนั้นนะครับใน2โครินธ์บทที่7ข้อ11ถึง11ก็บอกว่า มันก็มีการเสียใจเพราะบาปอยู่2อย่าง หนึ่ง เสียใจเพราะบาปตามความมาตรฐานของโลกใบนี้ความคิดของตัวเอง ซึ่งการเสียใจเพราะบาปตามมาตรฐานตัวเองนั้นนำไปสู่การทำลายชีวิต ซึ่งผมบอกว่าแล้วทำลายชีวิตก็คืออะไร การที่ประชดชีวิต ไหนๆก็ล้มแล้วก็ให้มันถึงที่สุดไปเลย นะ พระบีบอกว่าอย่าทำอย่างนั้นนะครับถึงที่สุดของมันก็คือบึงไฟนรกนะครับไม่เอานะครับ อย่าเป็นอย่างนั้นนะ แต่คนที่เป็นคนที่พระเจ้าต้องการก็คือทำบาปไม่เป็นไรรู้สึกเสียใจถูกต้อง แต่หันกลับมารับ พระกรุณาจากพระเจ้านะครับมารับพระกรุณาจากพระเจ้า อันนี้ก็เรียกว่าเสียใจเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า2 โครินธ์บทที่7ข้อ11พี่น้องไปดูได้เสียใจเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ก็ทำให้เกิดการขวนขวายแก้ตัวใหม่ ที่จะไม่ทำผิดซ้ำอีกนะเหมือนพระเยซูพูดกับหญิง ที่กำลังจะถูกก้อนหินขว้าง หญิงเอ๋ยมีใครจะเอาโทษเจ้าไหม หญิงนั้นตอบว่าไม่มีเจ้าค่ะพระเยซูตรัสว่าไง เราก็ไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกันจงไปเถิด และอย่าทำผิดอีกนะครับเนี่ยกลับมาหาพระผู้สร้างนะครับนะภาพของการเสียใจเฉพาะพระพักตร์พระเจ้ากับเสียใจแบบโลกเนี่ย นะครับปรากฏชัดอยู่ในยูดาสอิสคาริโอตอยู่ไหมยูดาสอิสคาริโอตกับเปโตรนะครับ ยูดาสก็ปฏิเสธพระคริสต์เปโตรปฏิเสธพระคริสต์ ถามว่ายูดาสกับเปโตรนั้นทำผิดร้ายแรง เท่าเทียมกันไหมโอ้เท่ากันหมด บาปในสายพระเจ้ามันแรงมันกันหมดนั่นแหละนะไม่มีแบ่งหรอกครับ นะบางคนก็บอก LGBTQ ร้ายแรงกว่าบาปขโมยโกหกไม่สัตย์ซื่อไหม No รุนแรงเหมือนกันหมดในสายพระเจ้านะครับ ยูดาสกับเปโตรก็ทำบาป แต่ยูดาสเสียใจแบบโลก นำไปสู่การทำลายชีวิตตัวเอง แขวนคอ ส่วนเปโตรเสียใจเฉพาะพระเจ้าหันกลับมารับพระคุณและเริ่มต้นใหม่ตั้งต้นใหม่ ชีวิตยังใช้ได้ อย่าไปฟังเสียงมารนะครับว่าชีวิตเราใช้การไม่ได้ ขอเพียงกลับมาหาพระผู้สร้าง ยังไงยังไงก็ใช้การได้นะครับนี่คนประเภทแรกหนุนใจพี่น้องนะอย่าเป็นคนน่าสงสารนะครับ กลับมานะครับตั้งต้นใหม่ นี่คนประเภทแรก คนประเภทที่สองเนี่ย เมื่อกี้บอกว่าน่าสงสารประเภทแรกเนี่ยผมว่าคนที่น่าสงสารนี่น่าสังเวชน่าสมเพช ฮะ ในลูกา18ข้อ9พี่น้องดูลูกา18ข้อ9นะครับลูกาพระธรรมลูกาบทที่18ข้อ9เขามีว่าไงรู้ไหมครับ พระองค์ พูดกับคนเหล่านั้นที่ไว้ใจในตัวเองไว้ใจในความชอบธรรมเองคือสร้างความชอบธรรมเองขึ้นมา สร้างความชอบธรรมเองขึ้นมา นี่คนประเภทที่สองเป็นพวกไหน ก็คือคนที่ยกตนข่มท่าน ด้วยความเคารพนะครับด้วยความเคารพ วงเล็บเลย เป็นพวกเย่อหยิ่งยโสโอหังจองหอง นะครับเขาคิดว่าเขาเป็นคนดีได้โดยไม่ต้องมีพระผู้สร้างเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาสามารถกำหนดแนวทางวิธีทางมาตรฐานของตัวเองได้ โดยไม่ต้องมีพระเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องนั้นพวกนี้เป็นพวกที่หยิ่งจองหองยโสโอหัง นะครับนี่คนประเภทที่สอง เขาเป็นพวกที่น่าสมเพช คิดว่าตัวเองแน่คนอื่น ในลูกา18ข้อ9พระเยซูบอกว่า มีบางคนที่ไว้ใจในความชอบธรรมตัวเอง เข้าไปที่ฐาน ฮะและขณะเดียวกันก็มีคนฟาริสีคนที่ชอบไว้ใจในความชอบตัวเองก็คือพวกฟาริสี แล้วก็มีคนเก็บภาษีไปด้วย ส่วนฟาริสีนั้นอธิษฐานว่าไง เก็บภาษีอธิษฐานว่าไง ฟาริสีอธิษฐานว่าไงครับ เวลาเขาอธิษฐานเขาเงยหน้ามองฟ้าสวรรค์แล้วชี้นิ้วไปที่อะไรคนเก็บภาษี แล้วพูดว่าอะไร ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ไม่เหมือนในคนเก็บภาษีคนนี้ แล้วเขาก็อวดตัวของเขา แต่คนเก็บภาษีถ่อมใจยอมว่าเขาเป็นคนบาป เท่านั้นเองพระเยซูว่าทำไมแล้วบอกความจริงกับท่านว่า คนเก็บภาษีคนนี้แหละกลับบ้านก็นับเป็นคนชอบธรรม นะเพราะว่าผู้ที่ยกตัวขึ้นจะถูกเหยียดลงและผู้ที่ยกตัวขึ้นถ่อมตัวลงจะถูกยกขึ้น คุณเห็นว่าคนประเภทที่สองอยู่ปรากฏตรงนี้ชัดเจนมาก ก็คือคนที่คิดว่าทำไม ฉันเป็นคนดี ดีกว่าคนอื่นเขาเปรียบเทียบคนที่แย่กว่าเขาแล้วเขาคิดว่าตัวเองทำไม เขาแน่เหลือเกินแท้จริงแล้วเขาเป็นคนบาปเหมือนกันนะครับ ยาพิษ ใส่ในแก้วน้ำหยดเดียวหรือร้อยหยด มันก็ตายเหมือนกันนั่นแหละครับ ตายเหมือนกัน ไม่มีคนไหน ดีกว่ากันครับทุกคนล้วนแต่เป็นคนบาปทั้งสิ้น นะครับดังนั้นคนประเภทที่สองเนี่ยน่าสงสารน่าสมเพชน่าเวทนา เขาคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น ดีกว่าคนอื่น ตอนนี้ถามว่าคนประเภทนี้อาการหยิ่งจองหองเข้ามาจากไหน มาจากไหนนะตอนแรกก็ดีนะครับก็คือเขาทำผิด เขารู้สึกว่าตัวเองทำไม ทำผิดเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ถูกต้องแล้วเขาก็ฟังเสียงจิตสำนึกผิดชอบ ในใจของเขา เขาฟังเสียงจิตชอบในใจเขา นะครับ แต่พอฟังไปฟังมาเขาก็พยายามปรับปรุงท่าทีไม่ให้จิตชอบฟ้อง สักพักเขาก็รู้สึกตัวเองไป ฉันดีกว่าคนอื่นนะเว้ย ฉันเก่งกว่าคนอื่นฉันแน่คนอื่น สุดท้ายก็เกิดอารมณ์สิ่งหนึ่งขึ้นมาก็คือความหยิ่งจองหองยโสโอหัง คิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น พี่น้องคนประเภทนี้นะ พระคัมภีร์เรียกว่าคนหน้าซื่อใจคด ปกปิดความบาปเก่ง พี่น้องก็เห็นชัดแล้ว ตอนนี้มีข่าวหนังสือพิมพ์ก็เห็นชัด พวกนี้ก็เยอะมากนะ พวกนี้ทำไมครับ คุณเห็นไหมเหมือนกับลูกา18 ข้อ 9เขาอธิษฐานต่อใครต่อพระเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ไม่เหมือนคนนั้น เขาดูเหมือนว่ามีศาสนานะครับ แต่เขาเอาศาสนามาทำไม มาเพื่อตอบสนองกิเลสตัณหาตัวเอง เอาศาสนามาเพื่อยกตัวเองว่าตัวเองเดียวคนอื่น นะสุดท้ายนะถ้าไม่กลับมาหาพระเจ้าอย่างแท้จริงมันก็เต็มไปด้วยความน่าซื่อใจคดนะครับ เห็นชัดแล้วแหม คุณเห็นชัดแล้วครับ พูดดีนะครับไปฟังก็พูดมากครับมีความลับหลายอย่าง ถูกเปิดเผยขึ้นมาแล้วน่าอายเลย อันนี้สำคัญ ดังนั้นทำไมก็ มีผู้พูดบอกว่าไง เวลาคนทำบาปทำในที่ลับแต่ผลของบาปไม่มีการว่าลับนะครับ มันจะปรากฏชัดแจ้งจะชัดแจ้งเลย นะครับเรื่องที่สอง นะเพราะฉะนั้นพวกที่เป็นพวกที่น่าสมเพชนะครับ ก็หนุนใจพี่น้องนะครับ ที่ทำไมถ้าเป็นพวกที่สองเนี่ย ก็ให้กลับใจใหม่นะครับ พวกที่เป็นพวกที่น่าสมเพชเย่อหยิ่งยโสโอหังนะครับ ประเภทที่สามคือพวกไหนล่ะครับก็ยากอบบทที่4ข้อที่6ยากอบบทที่4ข้อที่6ผมหวังว่าพี่น้องที่จะฟังนะครับจะเป็นประเภทนี้ คือยากอบบทที่4ข้อที่6ยากอบบทที่4ข้อที่6ว่าไงครับ พระเจ้าประทานพระคุณ แก่คนที่ใจถ่อม แต่พระองค์ต่อสู้ผู้ที่หยิ่งจองหอง ดังนั้นนะครับ คนที่ น่ารักก็คือคนที่ยอมทำใจว่าเราเป็นคนบาปต่อหน้าพระเจ้า หันกลับมา แล้วขอพระเยซูคริสต์ทำไม ชำระล้างความผิดบาปขอพระองค์ประทานชีวิตใหม่แก่เราที่จะไม่ทำบาปอีก ครับนี่พระคัมภีร์ก็พูดชัดในจุดนี้ ดังนั้นนะครับ พระคัมภีร์พูดชัดในมาระโกบทที่2 ข้อ 7บอกว่าคนเจ็บต้องการหมอแต่คนสบายไม่ต้องการ พระองค์เข้ามาในโลกใบนี้ไม่ใช่มาหาคนที่คิดว่าเป็นคนดี แต่มาหาคนเหล่านั้นที่สำนึกว่าเป็นคนบาปให้พ้นจากความบาปของเขาให้หนุนใจพี่น้องนะครับ พวกเรา คนอะไรก็คนบาปทั้งสิ้นเราต้องการหมอ นะอย่าไปชดชีวิตนะทำบาปแล้วอย่าไปชดชีวิตนะครับเรามีหมอของเราอยู่คือพระเยซูคริสต์หมอผู้ยิ่งใหญ่ผู้รักษาความโรคแห่งความบาปของเรา นะ แล้วก็อย่าทำไม เป็นโรคร้ายบาปทำไมก็พยายามช่วยเหลือตัวเอง นะปกปิดเอาแป้งมาทาโพกมาทาเอาผ้าเหลืองผ้าขาวผ้าเขียวผ้าอะไรมาทาเอาชุดศาสนาจารย์มาใส่ โอ้ยมันไม่ใช่เป็นคนดีขึ้นได้แล้วก็ไปเปลือกนอก นะครับต้องรับการเปลี่ยนแปลงภายในข้างในจิตใจ นะครับแล้วก็คิดว่าฉันดีคนอื่นฉันถวายคนอื่น ฉันทุ่มเทคนอื่นอันนี้เลิกคิดได้แล้วนะครับทุกคน อย่าไปคิดอย่างนั้นนะไม่เอาไม่ถูกต้องนะครับให้เราทำไม นะอย่าคิดว่าตัวเองดีนะ ผมก็บอกแล้วคนที่น่าสมเพชที่สุดก็คือคนเหล่านี้ที่ปกปิดคิดว่าตัวเองเป็นคนดี คนไหนที่เริ่มคิดว่าจะเป็นคนดีนะน่ากลัว พระเยซูพูดว่าอะไร พระเยซูคริสต์ตรัสว่าวิบัติแก่ท่านเมื่อมีคนยอมว่าเจ้าดี ยอมว่าท่านดี ทำไมวิบัติล่ะครับ เมื่อคนยอมว่าเราดีไม่ดีดี แต่ความหมายของพระเยซูคริสต์หมายถึงว่าเมื่อมีคนยอมว่าเจ้าดีแล้วเจ้าชอบ เจ้าชอบว่ามีคนยอมว่าเจ้าเป็นคนดีวิบัติเกิดขึ้นแล้ว เพราะอะไร เพราะเมื่อเจ้าเป็นคนดีเจ้าไม่ต้องเปลี่ยนแล้วไง เจ้าไม่ต้องปรับปรุงแล้วไงเจ้าไม่ต้องแก้ไขแล้วไง เพราะเจ้าเป็นคนดี และเจ้าเป็นคนบาป และเมื่อเจ้าเป็นคนบาปเจ้าจะทำไงใช้วิธีตัวเองในการแก้ ถ้าใช้วิธีในการแก้แล้วคุณบอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนคุณก็โง่เขลาแล้วคุณก็หยิ่งจองหองแล้ว เพราะคุณไม่สำนึกในผู้สร้างแล้วไม่ยอมรับขีดจำกัดตัวเอง คุณไม่สามารถที่จะทำดีได้ตัวเองได้ นะคุณทำดีตัวเองได้คุณก็เทียบคนที่แย่คุณนั่นนะ คุณเทียบกับพระเยซูคริสต์ นะ คุณยิ่งทำไปนะยิ่งน่าซื่อใจคด หน้าไหว้หลังหลอก กลับมานะครับ เลิกเป็นคนน่าสมเพชแล้ว กลับมาหาพระเยซูคริสต์ นะถ้ามนุษย์สามารถช่วยตัวเองพ้นจากบาปเองได้นะ พระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าไม่จำเป็นต้องรับสภาพเป็นมนุษย์มาตายบนไม้กางเขน คุณไม่สามารถช่วยตัวเองได้ กลับมาพระเจ้านะครับ เลิกเป็นเพศที่สองได้แล้วน่าสมเพช นะครับเอาศาสนามาอ้างว่าฉันเป็นคนดีเลิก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 กลับมานะครับคนเจ็บต้องการหมอประเภทที่สามครับคนเจ็บต้องการหมอยอมรับเถอะครับว่าฉันป่วยฉันอยากหายฉันช่วยเองไม่ได้ กลับมาหาพระเยซูคริสต์นะครับผมจะยกโทษความผิดบาปให้กับเรา นะครับเอาละเช้าวันนี้ผมคงไม่พูดมากไปกว่านี้ละนี่ก็เป็นข้อคิดสั้น ให้กับพี่น้อง ในเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยว 10 โมงเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับสวัสดีนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ 10 โมง